เราไปเข้าด้านโน้นแล้วกันเนาะ
สวยมาก
ได้สวัสดีค่ะ
สวัสดีแต้วสวัสดี
สวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะ
ตัดชอบนะ ขอช้อนนะคะ
ได้เลย
อาจารย์มาถ่ายรูป
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนบอร์ดไปได้ไหมเอาบอร์ดมาเปลี่ยนมา
อุ้ยเสียงบอก
เจ้านะ
เริ่มแล้วแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะเริ่มไลฟ์แล้วค่ะ
สวัสดีครับ
เออทำไมทุกคนดู soft
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวไหนซ้าย
พี่ปาในเธอ
ซ้ายใช่ป่ะเปิดวิดีโอค่ะโอเค ได้ไหมฮะได้ป่ะ
แต่พอจะมีสายอยู่นะแต่ว่าไม่เป็นไรน่าจะจมไปเลย
เอาเบาะมาหน่อยทุกวันมันจม
น่าจะ
จมไหมครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
จม เอาอันเมื่อกี้
เสริมอีกหนึ่งเสริมอีกหนึ่ง
ขออีกบอร์ดขอบอร์ดอีกบอร์ด
ขอบคุณค่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับขอเสริมบอร์ด
ขอขอเสริมบ่อหนึ่งทีค่ะ
ขอเสริมบอร์ดนะ
รอนานไหมคะ
ไม่นาน
ไม่นาน
ได้
เราคนสวยรอไม่นานค่ะ
ไอ
เออวันนี้แต้วสวยจริง
ขอบคุณมากขอบคุณนะ
วันของแต้ว
ใช่ไหม
คะ
อ่าฮะ
เออจริงจริง
พี่หว่าบอกว่าอาหารอร่อยมาก
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
เออเป็นคุณเลือก
พี่หว่า confirm ว่าอาหารอร่อยมาก
คุณเลือกเมนูอาหารเก่งมาก
พี่ประณัยพี่
ปรบมือ
อ่าขอเบอร์ไปหน่อยค่ะ
ประณัยเลือกพี่ประณัยเลือก พี่ประณัยเลือกพี่ประณัยเลือก
แต้วเลือกครับแต้วเลือก
เออ
มาไปนะไปกัน
เอาไปค่ะ งั้นแต้วขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับความรู้สึกสำหรับวันนี้ค่ะสำหรับแต้ว
ค่ะ ก็มันเหมือนไม่ชาเลยนะ พูดจริงๆ เหมือนตอนแรกเรารู้สึกว่าแบบโอเคไปงานแต่งงานมาเยอะเคยมางานที่โรงแรมนี้ แต่เรารู้สึกว่าพอพอกลายเป็นงานของตัวเองอะมันเหมือนแบบกลายเป็นที่ใหม่ไปเลย แล้วทุกอย่างแบบเราค่อยๆรับรู้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึก happy มากๆ แล้วตอนที่เดินเข้าไปในห้องอะคือทุกคนมองมาแบบมองมาด้วยความความรักจริงๆที่แบบเป็นกำลังใจให้เราอยากให้เห็นเราทั้งคู่มีความสุข ก็ตื้นตันมากค่ะ
พี่นายล่ะคะ
อ่าพี่นายบ้าง อยากฟังเสียงคุณนาย อยากอยากเสียงอยากเสียงแบบพี่นายมาก
ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับแต่ว่าเอ่มก็รู้สึก happy มีความสุขนะครับก็วันนี้ได้เจอคนที่มาที่เราไม่ได้เจอมานานแล้วก็เอ่มได้เจอครอบครัวแต้วที่ที่รับเราอย่างอย่างอบอุ่น
อ่าฮะ
นะครับก็เลยรู้สึกโล่งใจณตอนนี้นะครับเพราะว่าได้แต่งแล้ว <laughs> นะครับ
อ่า งั้นขออนุญาตแต้วเล่าย้อนพิธีการตอนเช้านิดนึงครับว่าเออเราวิธีการเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ตอนเช้าแต้วก็ทำบุญกันก่อน
ค่ะ
เอ่อมีเจริญพระพุทธมนต์นะคะที่ที่ห้องนี้เลย แล้วก็มีพิธีหมั้นต่อจากนั้น ซึ่งพิธีหมั้นก็จะมีทั้ง เอิ่มพิธีพิธียกน้ำชา แล้วก็พิธีสวมแหวนก่อนยกน้ำชา แล้วก็เอ่อรดน้ำสังข์ค่ะ ซึ่งตอนเช้าที่ทำบุญเนี่ยก็ได้มีโอกาสสวมชุด แล้วก็โจงกระเบนของณัยแล้วก็ชุดไทยของแต้วเลยที่อาจารย์เวียธรรมเป็นเป็นคนออกแบบนะคะ ซึ่งรู้สึกแบบเป็นเกียรติมากๆ เพราะว่าผ้าที่ใช้อะไรต่างๆ เทคนิคเป็นอะไรที่หายไปกว่าร้อยปีแล้ว เขาเรียกว่าปัดตลาปักทองแร่งค่ะ
อ๋อ
ใช่ก็ก็รู้สึกแบบตื้นตัน ซึ่งแต้วทั้งแต้วและณัยก็ได้มีการขอบพระคุณในความตั้งใจดีของทั้งอาจารย์วีรธรรมแล้วก็ทีมงานไปแล้วค่ะ แล้วก็ตอน
เห็น เห็นสร้อยคอก็เป็นรูปพญานาคใช่ไหมคะเป็นทอง
ใช่อันอันนั้นใส่ตั้งแต่ตอนทำบุญ
อืม
ค่ะ ก็ณัยก็ไม่เคยนุ่งโจงกระเบน
เออ
แบบที่เป็นทางการอย่างนี้อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นเป็นเกียรติกับเราทั้งคู่มากๆค่ะ
คุณนายนะครับที่
มีที่มาที่ไปยังไงไหมคะสำหรับเครื่องทองที่เป็นรูปพญานาค
ความ ไม่
ก็เอ่อความตั้งใจของแต้วอย่างแรกเลยตอนที่ที่คิดว่าจะต้องจัดพิธีแต่งงานนะแต้วอยากให้อาจารย์วีรธรรมเป็นคนทำอยู่แล้ว ซึ่งก็ทุกอย่างเป็นการออกแบบผ่านอาจารย์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคุณนายล่ะคะเมื่อเช้า
ความรู้สึกเป็นไงฮะโจงกระเบนครั้งแรกในชีวิต
ความรู้สึก ตัวเองค่ะ
อ๋อโจงกระเบน
เอ่อรู้สึกแปลกครับตอนแรกตอนตอนใส่มันมีวิธีใส่ที่แปลกนิดนึงคือต้องนั่งยองๆก็ให้เขาใส่แต่ก็จริงๆเอ่อท่านทำมาสวยมากคือผ้าผ้าเป็นสีแบบพยับหมอกผสม
ค่ะ อ๋อ
ใช่
สีทองก็คิดว่าเป็นก็เป็นเกียรติที่ได้ได้ได้สวมใส่
ค่ะ
ครับในงานพิเศษวันนี้
ตอนไหนตื่นเต้นที่สุดคะ
ค่ะ
ในพิธีอะค่ะ
ในพิธีการ
ตอนเนี้ยครับ
เอ้า
แต่ตอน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 พิธีหมั้นเมื่อเช้าเป็นไงฮะเจอผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายแต้วและทางฝ่ายคุณณัยเอง
ก็
เมื่อเช้าอบอุ่นเนาะหมายถึงอืม
รู้สึกอบอุ่นเพราะเป็นครอบครัว
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อเช้าเป็นครอบครัวกับเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ทุกคนก็มีแต่ให้พลังให้พยายามให้เราอบอุ่นที่สุดก็ไม่ได้รู้สึกเครียดหรือตึงเท่าไหร่ก็รู้สึกถือว่าดีแล้วก็อบอุ่นนะครับงานตะกี้ก็รู้สึกอบอุ่นเหมือนกันเพราะมองว่ามีเพื่อนเพื่อนหลายๆคนหรือว่าผู้ใหญ่ที่เราไม่ได้คิดว่าจะเสียสละเวลาแล้วก็มาในงานกลางวันในวันธรรมดาก็รู้สึกมีความสุขที่ที่มีคนให้ค่าเราแล้วก็มาในงานวันพิเศษของเรา
ขออนุญาตถามว่าคุณแม่แต้วได้
ให้
เอออวยพรอะไรยังไงหรือฝากอะไรไว้ไหม
โอ้ยพรยังไงบ้าง
อืม
ฝากฝังลูกสาว
ฝากไม่ได้ฝากดูแลอย่างเดียวฝากแต้วดูแลณัยด้วยครับก็
ใช่
โอ้
เลยบอกว่าฝากให้ดูแลกันละกันครับ
ใช่ค่ะ
คุณแม่บอกบอก
บอกคุณณัยว่าไงฮะ
บอกคุณณัยว่ายังไงอะ
ก็เนี่ยแหละค่ะบอกว่าแบบให้แต้วดูแลณัยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วก็อยากให้อยู่กันไปเป็นคู่ชีวิตแบบนานๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณแม่บอกอะไรกับแต้วบ้างคะ
แม่ไม่ได้พูดอะไรเยอะพอจะเริ่มพูดแม่ก็แบบพูดว่าน้ำตาจะไหล <laughs> ก็เลยเดี๋ยวคงเอาไว้คุยกันสองคนแต่ว่าเราก็คุยกันอยู่แล้วค่ะคุยกันเรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม
เมื่อเช้ามีน้ำตาบ้างไหมแบบว่าช็อต
และทาง
ความประทับใจตื้นตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตื้นตัน
มีนะคะหลายช่วงเลยค่ะแต่ก็พยายามแบบฮึบไว้
ฮึบฮึบฮึบ
ฮึบไว้ <laughs>
ผู้ใหญ่ทางฝั่งคนในล่ะฮะมีให้พรอะไรไหมฮะ จำได้ไหม
เอ่อ ก็ ให้ คติแหละว่าว่าการแบบครองคู่กันจะต้องมีอะไรต้องเข้าใจกันเคารพกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งเราก็รู้สึกแบบ ทุกท่านพูดด้วยความหวังดีแล้วก็อยากจะเห็นเราเอ่อไปด้วยกันแบบ มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อีก moment สำคัญที่เห็นบอกว่าจดทะเบียนสมรสเลยด้วย
พี่พี่ จดทะเบียนสมรสแล้ว
อันนี้คือตั้งใจอยากจะให้ทุกอย่างมันเสร็จสิ้นในวันนี้เลย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงคะนาที
ก็
จดปากกาเออ
เขียน
ก็ ตื่นเต้นนะคะมันแบบออกมาเป็น paper แบบว้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ดีถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีวันนี้ฤกษ์ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็รู้สึกว่าดีที่ทุกอย่างมารวมกันในวันนี้ตอนแรกก็แอบรู้สึกว่าเอ้ยมันจะเหนื่อยกันเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่เอาจริงๆแล้วไม่เลยรู้สึกว่า ถูกเติมพลังตลอดเวลาแล้วก็ แล้วก็สนุกมากเดี๋ยวลงไปสนุกต่อ
เปลี่ยน แต้วเปลี่ยนนามสกุลเลยไหมฮะ
ยังใช้นางสาวไหมคะ
เปลี่ยน ตอนเอ้ย
เอ้ย อ่ะลองบอกดูสิ
ยังบอกดิยัง
ยังไงคะยังใช้อยู่ไหมนางสาว
ยังใช้นางสาวอยู่
แต่นามสกุลเปลี่ยน
นามสกุลคือเปลี่ยน
แต่อาจจะเปลี่ยนนามสกุล
นี่ขออนุญาตถามนิดนึงต้องถามเลยฮะเรื่องสินสอดทองมั่นค่ะเป็นยังไงฮะ
อันนี้จริงๆก็ ผมยังไม่รู้ รายละเอียดเลยครับเพราะเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่คุยกันเอง ครับ
ตะแหวนแหวน
แหวนแหวน
โชว์สิ
โชว์
แหวนโชว์โชว์คู่โชว์
เอออัน
เออ
อ่
คู่อ่
โชว์คู่เอ
า
า
อ ในใน
อย่างแหวนนี่มันมีความหมายยังไงบ้างไหมฮะอยากจะเลือกวงนี้ให้แต้วเนี่ย
คุณนายตั้งใจเลือกยังไงบ้างคะ
คือเลือก
อันนี้คือเท่าที่รู้แบบ ในให้เพื่อนมาขอมาแอบวัดไซส์แหวนแต้ว
ภาษา
เขาใช้วิธีอะไรคะ
ค่ะ
ใช้ยังไงนะเขา
ให้ภรรยาของเพื่อนเหมือนแบบ
โอ้
ลองกันไปลองกันมา
โอ
ว่าหลายๆอย่างมา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบอุ้ย